สวัสดีครับ มาสมัครงานเป็นผู้ใหญ่ครับสวัสดีน้อง อายุ25ยัง พร้อมแล้วใช่ไหม26ครับ อันนี้เรซูเม่คือผมพร้อมจะก้าวกระโดดจากวัยรุ่นเป็นสถานะผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วครับ พูดดีมากครับ ดูจากสีหน้าและตีนกาที่เริ่มขึ้นพี่ว่าน้องพร้อมแล้วแหละ เป็นผู้ใหญ่ต้องเริ่มอะไรบ้างครับ จริง ๆ เริ่มต้นยังไม่ต้องกดดันเท่าไหร่นะ การเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเริ่มด้วยสิ่งที่เรียกว่าภาระแต่ละชนิดไปก่อน basic ทั่วไปก็ค่าน้ำค่าไฟ อยู่คอนโดก็ค่าเช่า ที่เราต้องจ่ายเอง โดยไม่มีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องมาค้ำจุนเราอีกต่อไป ตัดไป 40-50%ของเงินเดือน น่าจะพอไหวอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเริ่มต้นเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่รายจ่าย fixed cost แบบนี้หรอก แต่อยู่ที่รายจ่ายสังคมมากกว่า สังคม ถ้าน้องไปกินอะไรกับใคร ผู้ใหญ่ที่ดีเขาจะยกมือเช็คบิลและจ่ายให้เอง โดยไม่มีใครขอ ตอนเด็กเคยเห็นพ่อกับแม่ทำงี้ไหมวัฒนธรรมการเลี้ยงข้าว มันก้าวมาถึงวัยเราแล้วเหรอ นั่นแหละ มันคือสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องทำลองฝึกกับคนใกล้ตัวก่อนก็ได้ เช่นเพื่อน เพื่อนผมมันทำไม่ได้หรอกครับ <laughs> ทำกับเพื่อนก็เหมือนทำกับอากาศแหละพี่ มึงโมโหอะไรเนี่ย พี่คิดเหรอว่าถ้าผมเลี้ยงเพื่อนสักมื้อ มื้อหน้ามันจะกลับมาเลี้ยงผม ได้ลองแล้วหรือยังกูลองมา8 มื้อแล้ว ไม่เห็นเลี้ยงคืนกูสักที ไม่ก็คืนกูแบบขาดทุนอ่ะ กูเลี้ยงชาบู มันเลี้ยงโตเกียว2 ชิ้นคืนอะไรเงี้ย ราคาแม่งยังไม่ตรงกันเลย น้องไปคาดหวังไง การเลี้ยงข้าวของผู้ใหญ่เขาไม่คาดหวังกัน ผมพยายามไม่คิดแล้วแต่มันไม่เท่าเทียมไง พี่จะใช้อะไรมาวัดว่าการเป็นผู้ใหญ่กับกลุ่มเพื่อนสมัยเด็กๆ มันจะดูโตขึ้น มันจะดูดีขึ้น มันไม่มีวัน จากที่ด่าเรื่องค่าอาหารแท็กซี่กันแค่5 บาทตอนเด็กๆนี่ยังเกือบต่อยกันเลย โอ้โห โตมาจะเลี้ยงกัน ไม่มีทาง วัฒนธรรมนี้มันใช้ไม่ได้กับพวกเพื่อนผมหรอกพี่ อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป งั้นตัดเรื่องนี้ไปก่อน การจะเป็นผู้ใหญ่ น้องต้องตัดขาดการโพสต์การแชร์จากโลกโซเชียลด้วยนะคืออะไรนะครับ คือยิ่งโตเนี่ยน้องต้องไม่เอาทุกอย่างที่น้องคิดอยู่ในหัว ไปโพสต์ทุกอย่างในโซเชียล เช่นด่าหัวหน้าด่าแฟนเก่า เมาส์ดารา หรือแม้แต่ด่าทีมฟุตบอล อ้าวแล้วผมจะระบายยังไง ผมระบายอะไรไม่ได้เลยไง มันจะสะท้อนถึงความคิดและอารมณ์ของเราได้ไหนจะภาพลักษณ์อีก เป็นผู้ใหญ่แล้วมันดูไม่ดี ถ้างี้ผมก็ต้องไล่ลบทุกโพสต์ที่โพสต์ตอนเด็กๆเลยด่าไปเยอะใช่มึงเคยกลับไปเห็นแล้วรู้สึกอายที่โพสต์แบบนั้นไหมล่ะ นั่นแหละ มึงเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วเชี่ยลึกสัตว์นี่กูโตแล้วเหรอ เป็นผู้ใหญ่อย่าสนใจคนนินทา อย่านินทาคน อย่าเสียเวลาให้กับเรื่องไร้สาระ อย่าหารเท่าให้เลี้ยงเขา อย่าร้องไห้เรื่องผู้หญิงหรือเรื่องโง่ๆ อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดขวนขวาย อย่าหยุดมีภาระ อย่าเล่นเกมทั้งวันไว้ พอแล้วทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยพี่ นี่กูจะเป็นผู้ใหญ่หรือฝึกค่ายทหารเนี่ยโอ้โหถ้ามันเยอะอย่างงี้มึงสตาร์ฟกูไว้ที่20ก็ได้ กูไม่โตแล้ว เหนื่อย เป็นผู้ใหญ่แหมเป็นผู้ใหญ่อย่านินทาคน พี่ที่ออฟฟิศกูอายุจะ50แล้วยังนั่งด่าหัวหน้าอยู่เลย เป็นผู้ใหญ่ให้เลี้ยงข้าว ไอ้เหี้ยบอสกูเด็กเงินเดือนเป็นแสนยังจับหาร KFC กูอยู่เลย โอ้โห เป็นผู้ใหญ่อย่าเล่นเกมทุยตอนเข้ามาหามึงมึงยังตีป้อมนั่งรอกูอยู่เลย อะไร พี่นั่งดูหุ้น หุ้นเหี้ยอะไร มึงหันแนวนอน กดตีจนจอแทบพัง หุ้นแตกแล้วมั้งงั้นอ่ะ ไม่เอาละ กูไม่เป็นแล้วผู้ใหญ่ กูเป็นไม่ได้ตั้งแต่เลี้ยงข้าวเพื่อนละ สูตรเหี้ยนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ไปแล้ว น้องน้อง